อวดอีกแล้ว มาอวดชมจันทร์อีกแล้ว ก็เขาดกดีอ่ะนี่ปลูกต้นเดียวนะ นี่ออกรอบสองแล้วนะจ๊ะชมจันทร์เนี่ย ริดใบออกไปเพื่อที่จะให้เห็นกันชัดๆมาชมจันทร์ ออกดกดีมากๆเลย ยาระบายชั้นดี กินเข้าไปแล้วขับถ่ายคล่องเชียวดูสิเยอะไหมเยอะ เดี๋ยวกันเนี่ย ติดเยอะมากเลย เก็บกินไปก็เยอะละ ดูดิดูดิ นี่ปลูกต้นเดียวนะในกระถางแปดนิ้วเนี่ย เนี่ย อุ๊ย หล่นค่ะหล่น ในกระถางแปดนิ้ว ปลูกอะไรก็ได้ในกระถางเนี่ยได้กินหมดแหละ สะออนค่ะสะออน สะออนชมจันทร์ เดี๋ยวดูนี่ก่อน อืมพริก พริกก็ติด เยอะมากเลยพริก พริกที่เราแบบโรยโรยเอาไว้นะ นี่ดูดูเขาติด เพียบเลยเพียบเลย ดกดกดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย ติดดอกดกดีจัง อัปเดตไปเรื่อยๆ กระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบก็เด็ดกินเรื่อยๆนะคะ กระเจี๊ยบเรา พริกที่ติด ลูกดีจังเลย ในกระถางนี้แล้วก็โรยๆนะ <laughs> กวางตงกวางตุ้งกระเพราแดงนี่ โรยเข้าไป ผักบุ้งเก็บไปกินบ้างแล้ว เหลืองๆเดี๋ยวให้กระต่ายกิน ดูดูทงเทงเคปกูดเบอร์รี่ เห็นไหมร่วงแล้ว ร่วงไปเยอะ นี่ เคปกูดเบอร์รี่ อร่อยมากนะวิตามินซีสูง แก้ไอแก้เจ็บคอได้ เยอะแยะมากมาย เนี่ยกินกินเสร็จแล้วก็บี้บี้โรยๆไว้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาจะมีเมล็ด เห็นป่ะ เขาจะมีเมล็ด โรยๆไว้ตรงไหนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้น ต้นก็ เก็บกินเรื่อยๆอร่อยดี นี่งามไหมมาดูโหระพา โหระพาของเรานี่งามงามนี่คอยเด็ดยอดเขา ดูกิ่งก้านเขาเห็นไหม เก็บตัดปักชำได้ละนี่ก็โรยไว้ทั่วหมดเลยกระพงกระเพราแดง ผักปลังก็งามงามเนี่ยยอดกำลังอวบๆเนี่ยน่ากินมากเลยเก็บเด็ดไปผัดนี่ ผัดน้ำมันหอยเนี่ย กับผักโขมเนี่ยไหนผักโขม นี่ผักโขม ผัดกับผักโขมเนี่ยอร่อยมากเลย เอาไปรวมๆกัน เนี่ยผักโขม โหระพางาม อะไรที่อยู่ในโหระพานี่กระถางกระถางปูน เราปักอะไรไว้เดี๋ยวดูสิ จำได้ว่าปัก <laughs> อุ้ยตาย นี่ ปักไอ้นี่ไว้ ปักมันปูไว้หายใจออกไหมเนี่ยมันปูเนี่ย เนี่ยมันปู อันนี้อ่อมแซบ อ่อมแซบนี่มีทั่วเลยนะอ่อมแซบ ผักโขม มะม่วงหาวมะนาวโห อ่อมแซบดอกอ่อมแซบ นี่ อังกาบหนูโตดีมากเลยอังกาบหนู เด็ดยอดเขาไปกินกับน้ำพริกได้นะอังกาบหนูเนี่ยเนี่ยอังกาบหนูเนี่ยเด็ดยอดเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็ดยอดเนี่ย ไปกินกับน้ำพริกนะคะ อังกาบหนูเด็ดยอดเขาไปกินกับน้ำพริก อร่อยมากคนที่ชอบกินขมๆนะถึงจะกินได้นะ อังกาบหนูกับหนานเฉาเหว่ยอ่ะ เด็ดยอดเขาไปกิน เดี๋ยวดู จ้าเอ๋ดูมาลุม เราตัดแต่งไอเราตัดไอ้นั่นไว้ ยังไม่ได้เอาลงมาเลยเหี่ยวไปแล้ว นี่มารุมมารุมฝักมารุม ขอเด็ดหน่อย อึ๊บ ฝักใหญ่ไหม นี่เป็นต้นมะรุมที่เราปลูกไว้เองนะ เดี๋ยวกัน เอาเด็ดไว้ทำไม เห็นหอยๆว่าเด็ดๆค่ะ อยู่ ของบ้านพี่หนุ่ย นี่ มะรุมมะรุม ฝักแก่ๆนั่นแหละ เต็มไปหมดแล้ว เอาไปปลูกไว้ในกระถางก็ได้กินยอด เดี๋ยวไปดูมะรุมหน่อย นี่มะรุมในกระถาง ยอดของมะรุมนี่กินใส่ไข่ผัดอร่อยต้มจืดก็อร่อยนะยอดมะรุมเนี่ย เนี่ยโรยๆไว้แล้วปลูกในกระถางเนี่ยไว้กินยอด ระบายชั้นดีเลยกินยอดมะรุมกับ เอ่ออะไรนะ กินยอดมะรุมกับ ชมจันทร์นี่ ท้องแฟบเลยพุงแฟบเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวดูนี่กัน ถั่วผู้ม่วง เริ่มละ เริ่มทยอยออกกันละ ถั่วผู้ม่วงถั่วผู้ม่วง นี่ ทยอยออกกันแล้วนะคะถั่วผู้ม่วง สีซีๆหรือใส่สีตกนะ อืม เดี๋ยวเราก็ได้กินอีกแล้ว ออกเยอะอยู่นะเนี่ย พาชมเพลินๆ แค่นี้นะ